พี่น้อง หัวเดียวกระเทียมลีบ <laughs> เหมือนเดิม เอ้ย หนาว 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 จน 8 โมงครึ่งพี่น้อง หลกกล้าวานอยู่บ่พอ มาหลกตื่มอีก มาดำอีกก็บ่พอพี่น้อง มาหลกตื่มอีก มื้อนี้มื้อแรกแหกหมาน มื้อปักกกแหกนาพี่น้อง ปักกกแหกไฮ่หนึ่งก่อน แล้วก็สิหลกกล้าอย่างเดียว ฝน โอ้ย ทะลุทลาย อุ้ย หนาว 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 ขึ้นไปหากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หัวเดียวกระเทียมลีบ หัวเดียวกระเทียมลีบ ปฏิบัติการแล้วเด้อพี่น้อง สู้ๆ ไป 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 หนาว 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 ฮู้ ฮะ ไปยัง เขาสิหลกกล้านำป้า มาแม่ มาแม่ ฝนตกนะ มาแม่ เขาได้เวียกได้งาน เลี้ยงงัวเลี้ยงหมอ โตเลยมีแต่ไปหลิ้นนะ ป้า ตัวเสียงฮ้อง ลงมาแต่เช้าๆ พี่น้อง จักสิว่าเท่าใด 6 โมง เพื่อดำกันจน เอาถอกน้ำออกตะเกิบก่อนเด้อ โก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  ป๊าดโธ่ อยากจ้างหลกกล้าพี่น้อง ว่าสิไปหาคน ไผสิมาบัดนี้ หลกกล้า ว่าสิจ้างหลกกล้าสองมื้อ และสิดำไฮ่นานี่ก่อน เพราะมันมีน้ำ โอ้ย สะออนพี่น้อง มันบ่เคยอยู่น้ำปานนี้ ฝนตกมามันก็ลง บ่จ่อยเอาขี้แกบมาใส่ แม่มเอ้ย สมใจคัก โอ้โห ปะปะปะ หนาวพี่น้อง หนาว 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 โอ้ย สิได้ลงคลิปอยู่บ่มื้อนี้นะ ถ้าอัพคลิปรัวๆ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็บ่ฮู้สิได้อัพหรือบ่ล่ะพี่น้อง ขึ้นมากะกินข้าวแล้วก็สิลงต่อ บุก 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 โอ้ย โอ้ย หนาวมือจนเหี่ยว ถ่ายคลิปกะ เฮ้ย ป๊าดโธ่ สะออนเด้พี่น้อง ไผเด้สิมาหลกกล้าหั่นนี่เนาะ โทรเอาบ้านสองคอนมาหลกกล้าก่อน ให้พ่อเฒ่าล้อมเอามา ท่าน เสียงฮ้อง สวยแล้ว สวยแล้วพี่น้อง สวยแล้ว โอ้ย กินข้าวสิลงไปหลกกล้าพี่น้อง โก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  น้ำเต็มเกิบ สิได้ปะเกิบเลยแหละมื้อนี้นะ ฝนตกใส่บ่ได้ ป้าโต หนาว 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 เขาน่ะสิบ่ถือโทรศัพท์ลงกับสิแหละพี่น้อง ย่างขึ้นมาก็บ่ได้ถ่ายคลิป ฮู้ ไผสิลงมาหลกกล้าซอยแม่ อ้าย คือฮ้องกะกีกะกีอยู่แท้ ฮะ โทรหาพ่อเฒ่าล้อมแม่ไหม
ให้จนอิ่ม ให้จนฮาก
เออ ป้ามันไห้ เออ ป้ามันไห้โลด
ไห้ได้ขนาด
ไห้ตั้งตี
กินข้าวได้สามคำ คำที่สี่คายออกมาไห้
<laughs>
โอ้ย แม่ชาติบ่เคยเห็นเลย แม่มันชาติเลย
โอ้ย
เบิ่งโทรศัพท์ เบิ่งไปเบิ่งมา
ไห้
ไห้ ฮากแตกฮากแตน
โธ่
จนอิ่มเอื้อเอื้อ
ใส่บ่ได้ละเกิบนี่ฝนตกนี่ ก็ผู้ที่ตีนสิเปื่อยเลยนี่ ไปขังน้ำใส่ตัวเอง แซ่บบ่ กินข้าวกับหยัง เดี๋ยวสิหาคนหลกกล้าได้บ่นี่ยาย
แล้วจะไปหลับนี่
โอ้โห ตาย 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 ตาย
จะรอจะตุ๊กเลย
โทรหาสาวตุ๊ก โอ้ย
จะรอเลย
พ่อเฒ่าล้อม อย่าไปสิกินข้าวเลยสิลงนี่ บ่ได้ปงหวานซ้ำมื้อนี้ มื้ออื่นก่อนสวยแหละ แต่ปงอยู่เทิงแล้วแม่อยู่ลุ่มทันได้ลง เออ อยู่ลุ่มมื้ออื่นจังลง หลานชายสิลงไปหลกกล้า พี่น้อง แต่เช้านี่ยังบ่จบเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากขึ้นไปกินข้าวลงมาแล้ว ลงมาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ลงมาอีกตั้งหนึ่งได้กล้า 50 มัด มึงดูความห่างของกล้า ไปจนเคิ่งตาเลย ได้กล้าวันพอฮอด 100 คือสิรวมเบิดทั้งตัวมัดทั้งตัวดำมื้อเช้านี่ก็สิประมาณ 100 พี่น้อง เช้านี่ก็เบิดไปแล้ว 50 มัด ประมาณบ่ทันฮอด 100 ดอก หมู่กว่า เออ อัน 25 มัด ไฮ่น้อยๆ นี่พี่น้อง เบิด 25 มัด แต่เขียวเปิดเพลง ตอนนี้ 12 โมงครึ่ง โง่ขึ้นมาอีกบัดนี้ ของมาเดี่ยวได้สามมัด ของบ่าวจอย ไปเวียกก็ลอยมา ลามาพี่น้อง ของบ่าวจอยบ่ทันได้มัด สิลงมามัดตอนแลง อีหมูเอิ้นเท่าได้เถื่อแล้ว นี่เด้พี่น้อง มัดก้า มีแต่มัดบักใหญ่บักใหญ่ แต่เขียวเปิดเพลงพี่น้อง เดี๋ยวฟอยก่อนจะขึ้น บ่ได้จักคนหลกกล้ากะ ว่าแต่อ่อนฟุยพี่น้อง บัดมาหลกมึงยา มันก็อ่อนอยู่ แต่ก็สู้ทน แต่ก็ดำได้พี่น้อง เขาก็ใส่ปุ๋ยประมาณ 2-3 คืนตัวนี้ คราวเดียวก็ดำได้แล้ว ดำปื้อขึ้นแล้ว น้ำหนอง ขึ้น เตรียมลงมาตอนแลง บ่ได้กล้าดอกตอนแลงนี่ ขึ้นไปกินข้าวกินน้ำ เพื่อเฮ็ดกิน กินข้าวแล้วกับบ่ายครึ่ง 2 ครึ่ง 2 โมงแล้วพี่น้อง ขึ้นไปกะ ปลากกแหกมื้อนี้วันศุกร์ ว่าอยากจ้างคนมาหลกกล้าสองมื้อ มื้อนี้กับมื้ออื่น มื้อนี้ก็บ่ได้จักคน บ่ฮู้มื้ออื่นสิได้บ่พี่น้อง แล้วก็สิจ้างดำเลยนะบัดนี้นะ คันมาอีกมื้ออื่นนี่ คันมาประมาณสามคนนี่ น่าสิอยากเบิดสองตานี่ คิดว่าพี่น้อง คันสามคนมานี่ ตานี่ก็อยากเบิด ห่วย ลุงจ้อยเฮ้ย กับป้านี่แหละ มึงเลยขี้กระตือกได้กล้าสามมัดนะ จินตลาบ่หรืออีหยังขึ้นเลย พวกเขียวก็ย่างขึ้นไปแห่งกระดังแล้วนี่ เบิดกล้า 25 มัดพี่น้อง แบบมัด มันมัด มันกล้าอ่อนเด้ มันมัดบ่ได้เต็มที่เด้พี่น้อง มันเลยก็เลยมัดน้อยแน่ ดำคราวเดียวก็เบิด ดำคราวเดียวก็เบิด แม่งบ่ได้จักกล้าไฮ่ละพ่น เออ ไฮ่บักใหญ่ โอ้ ลาวเก่งเนาะ บ่แม่นลาวตื่นแต่ตี 4 พู้นบ่ ฮะ โอ้ พ่อมึงนะ เดี๋ยวเก็บหมากหอยมึงให้อีแม่นะ ก็เดี๋ยวนี้นี่ เก็บเนี่ยหมากหอยหลายหลายตอนฝนตกนะ
จะเอามาแดก เอาไปต้มนะแซ่บเลย
ต้มนะแซ่บมาแล้วนี่นะ สำเร็จเลยพี่น้อง หนึ่งไฮ่ ปลากกแหกหนึ่งไฮ่ ฮู้ แต่บ่ปีเลย ปีนี้ฮะก็เดือน 7 เพ็งพี่น้อง เพ็งมาได้จักค่ำ กลายเพ็งมาได้จักมื้อบุ สู้ๆ สู้ๆ สู้ด้วยกันนั่นเรา บ่มีผู้หลกกล้า โอ้ อีหมูเอิ้นแต่งเฮิงแหละ จักมันเอิ้นเฮ็ดหยัง หลกกล้าอยู่ก็เอิ้น เปียกเปื้อนพี่น้องเอ้ย มอมแมมให้เห็นหน้าก็ โอ้ย เอิ้นมัดจอก อันนี้ไว้เด้ มัน <laughs> หมักปกหัว เป็นหยังจังบ่อันมาหลกกล้าซอยป้านั่น ได้สามมัดแล้วก็ไป โอ้ย บักพล มึงบ่ได้เลี้ยงบ่งัวนะ เอางัวกูไปเลี้ยงเอาแน่ บักเดี่ยวไปนำแล้วมันเบิ่งงัวมันเลยนะ ไล่งัวไปใส่งัวบักพลนะ บ่นะ นี่ลงมาเลี้ยงนี่ก็ได้นี่ ป้าก็หลกกล้าอยู่นี่ ก็บักหำกะลัดงัวตะแลงเด้อ ป้าก็เบิ่งนำ อ้าว มึงดูนะ
มันออกไปนำเฮาเด้
ออกไปมันสิเบิ่งแพ้บ่ งัวกูน่ะ มันเบิ่งบ่แพ้ มึงสิเบิ่งนำมันบ่ ปุ้ย พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อจักมื้อนี่ มันสิอยู่ได้จักมื้อน้ำนี่ เดี๋ยวมันก็บก ปีนี้โพดโพอีหลีได้พี่น้อง น้ำบ่ได้ค่อยเต็มปานนี้ได้แต่หัวปีนะ อันนี้ฮะก็เดือน 7 ปกตินั่น เดือน 8 เดือน 9 ถ้าเบิ่งเด้อปีนี้ อุ้ย น้ำอยู่บ่นี่ เขาแต่สิงามเนาะพี่น้อง คันได้ดำใส่นะ พยายามเว้าให้มันถ่วมเสียงเพลง พี่น้อง ขึ้นไปนี่ก็ยังสิได้ถ่ายคลิปบ่ หมู่ลงมา แข่งโพดลงมาเฮ็ดหยังน้อง บ่ได้ไห้บ่ เออ บ่ได้ไห้บ่ ปานนั้นมันไห้ มันไห้ ไม่เรียบ โอ้ย สิเริ่มดำแต่อยู่พี้ได้นี่พี่น้อง อยู่นี่มันใกล้หนอง มันมีดูดลงมาใส่ได้ ผู้นาไฮ่ใหญ่แต่ผู้ก็เต็ม พูนพี่น้อง ตายอรไทยจ้า <laughs> ขึ้นแล้วพี่น้อง เฮ้ย อิหยัง บ่ต้องพ้อง บ่ต้องพ้อง ฮะ
ไอ้ตัวเขาจะใจติ่มนุ่ม
บ่ได้เสื่องของน้องบ่ ลบหน้าปับโลดนั่นเด้ มันหัวบ่พล นั่นเด้ มันเสื่องนั่น ห่าน ไปหามาเกิบน้องนะ ควงได้อ้ายนะ อีน้อยเฮ็ดหยังลอย อีน้อยบ่ได้ไห้บ่
ต้องเต้นด้วยน้ำตัวเดียว
ฟังเพลงอยู่นำพ่อเขียว มันพรบ่ เอิ้นแม่เฮ็ดหยังแหละ ไผให้เอิ้น ไผให้เอิ้น แม่เรียบบ่ให้ แม่เรียบบ่ให้เอิ้น อันนี้แล้วเอิ้นเอง
เอิ้นเอง
เอิ้นเอง เอิ้นให้หยังแม่ลกกะอยู่ หั้นก็ได้ 50 มัดนี่ พี่น้องจะได้อันหยุดคลิปก็เด้อ มันสิติดลิขสิทธิ์เพลงนักฮ้องอันนั้นเขาเจ้า พี่น้องถ่ายแต่เช้าจนแลง ข่อยเอาเกิบเจ้าขึ้นเด้อ ถ่ายแต่เช้าจนแลงยังบ่ได้จบคลิป ลูกก็ไห้ว่อนๆอยู่ตอนแลง ตอนนี้แม่นใช้โทรศัพท์เจ้านะ ลูกก็ไห้แว่นๆอยู่ งัวนี่ใส่เบิ่งเด้อ นี่เด้พี่น้อง หาเต็ม หายัง 7 นาที ยัง 7 นาที เฮาได้ 70 มัด ตาจ่อยได้ 30 40 45 ตัวมัดนะ 45 ได้อยู่ 50 60 เพื่อจะแล้วนะ ไป มื้ออื่นลุกมาแต่เช้า ปรุงผักหวานผักบง ไล่เองเด้อ ไล่เองเด้อ ค่ำแล้วนี่ลูกก็ไห้ว่อนๆอยู่ เอามันเมือนำ เรียบก็อยู่หั่นแหละ อันเสียน เออ เออ เปียกเบิดแล้ว เว้าอย่าลงมา สิไปหาเบิ่งคนมาลกกะให้มื้ออื่นพี่น้อง ลกกะหลายๆ เบิดสองสามตาอันนั้นบ่ติ แล้วก็สิ เออ เออ วันอาทิตย์แล้วก็สิจ้างนี่ ยายคำเอวสะแงกเบิ่งเลย ลูกไห้แว่นๆ ลกกะไปนำเลี้ยงงัวไปพร้อมพี่น้องตอนแลงนี่ โอ้ ไล่ขึ้นแม่ ไล่ขึ้นแม่ เอางัวลงมาปล่อย เพราะว่าแถวนี้บ่ทันได้ดำเด้ สะออนน้ำพี่น้องยังตกลงบ่ได้อยู่ คันสิดำพายผัดบ่อนมีน้ำ คันสิมาดำไฮ่นาผัด กะตัวนี้มันผัดใหญ่ อยากเอาลงพาย คันไปดำพายผัดแถวนี้ผัด บัดเบิดพ้นนี่ผัดบ่มีน้ำ ผัดสิดำต่อแนวใดบาดนี้ นั่นนะพี่น้อง แต่จักสิเฮ็ดแนวใดยังวะ ฝนมันก็ยังสิบ่มาใหม่อยู่บ่ คือเสียงไห้แว่นๆ กะกะสิบ่พอนานี่ ดำไปวาบๆ หันกระติก
เจอแล้ว
ไปดิ งัวกะ มื้อนี้บะ เลี้ยงแต่บ่ายครึ่ง บ่ายครึ่งปล่อยลงพร้อมกันกับคน แล้วก็กินหญ้าจน 5-6 โมงพุ้นแหละพุ้น ถ้าจ่อยไถนาให้หน่อยแล้วพุ้นแหละจั่งสิขึ้นมา ตาเขียวขึ้นมาเอาซอย ยายบอกว่ากูไม่ไหว กูต้องหาตัวช่วย เครื่องลูก ถ้วยบ่วงข่วงซามพี่น้อง ขึ้นมาสำระสะสาง ลูกก็หายบ่อยู่ เปียกปอมขึ้นมา มื้อแลงฟาด ยาแก้ปวดไปสัก 2 เม็ดนี่แหละพี่น้อง ตึงไฮ่นี่ไว้สุดๆ เลย ตึงไว้แล้วก็ถ่าไล่ลงไปดำหลองนี่
น้องตัวนี้นะ เจ้าจีดำเนื้อได้ดอก
น้องตัวนี้ พังเบิ่ง
ดำเนื้อนี้ น่าจะใต้เฮือมเฮาได้หนู ดอมไห้ น่าให้นี่นะ ดอมไห้นี่นะ ใต้เฮือมเฮาน่ะ
ใกล้แหละ มันบ่ได้ไกลลูก มันก็ติดนี่แหละ มื้อแลงเอาลูกนอนยังแล้วจั่งสิถ่ายคลิปสืบต่อเด้อพี่น้อง บ่จบคลิปอีกแหละ ได้แต่ย่างขึ้นย่างลงก็บ่ได้ ไผให้ เสียงแว่นๆ แว่นๆ อยู่